ก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง 170,000 คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังหา ID คุ้มๆพร้อมเล่น roam ครบ rank คอน skin และสวยๆ ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะซึ่งวันนี้นะครับเราก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะอยู่ในเซิร์ฟ beta เวียดนามนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะมาดูการอัปเดตนะครับผมไม่ใช่อัปเดตแต่การ buff ใหม่ของตัวซานิสนะครับที่ buff แม่ง buff ทุก season จริงๆนะครับสำหรับตัวของเขาคนนี้นะครับผมนะแต่ก็ยังไม่มีใครเล่นอยู่ดีนะครับผมนะเพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะแบบ เข้าถึงยากนะครับผมนะเพราะว่าตัว meta ปัจจุบันมันแบบ มันซิกแซกอ่ะนะครับผมมันค่อนข้างที่เข้าถึงยากนะครับผมนะสำหรับซานิสนะครับผมเนาะโอเคนะครับซึ่งเขา buff มามันมีอะไรบ้างนะครับ ทุกคนอาจจะเห็น stack ข้างบนหัวนะครับก็คือเอาง่ายคือแบบมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับในการ buff มานะครับก็คือแบบว่าเพิ่ม damage นั่นแหละนะครับหลักๆก็คือเพิ่ม damage แล้วก็จะมีแบบ stack พิเศษขึ้นมานะครับผมนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ stack นี้นะครับผมจะทำงานเมื่อเราโดน CC นะครับผมนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูเห็นปะถ้าเราโดน CC ปุ๊บเอ้าไอ้ผมกดเร็วไป คือเอาง่ายกันนะถ้าเราแบบ cancel CC ในการใช้ skill 1หรือ skill 2อะไรอย่างนี้นะครับมันจะทำการ cancel CC หรือว่าล้าง CC แล้วเราก็จะได้ stack มานั่นเองนะครับผมนะก็หลักๆก็คือการอัปเดตการ buff เข้ามานะก็จะมี skill 1ตีแรงขึ้นนะครับแรงขึ้นนะครับ skill 1แรงขึ้นแล้วก็มี stack แค่นั้นแหละนะครับผมนะก็ ไม่รู้ว่ามันแรงขึ้นเท่าไหร่แต่ว่าแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับผมนะอันนี้ แล้วก็แต่ละ stack จะเพิ่มพลังการโจมตีด้วยนะครับผมนะเหมือนอารมณ์แบบเก็บ stack ของ เขาเรียกอะไร จำนวน kill passive ของมันเลยนะอารมณ์คล้ายๆกันเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการ อัพเวลให้เทนก่อนเดี๋ยวผมจะล้าง CC ให้ดู โอเคฮะ เอาไม่ทันเนี่ยป่ะผมกดล้าง CC ปุ๊บมันจะได้มา2 stack นะครับผมนะแล้วก็จะแบบมีร่างพิเศษนะร่างตัวใหญ่นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะให้ดู โอเคเดี๋ยวผมจะทำการแบบ อันนี้เลยแล้วกัน กด skill หนึ่งรัวๆให้มัน CC มา เนี่ยปะเห็นปะเนี่ยคือ CC เต็มร่างผมจะตัวใหญ่มากทุกคนดูนะฮะแล้วก็จะตีแรงขึ้นด้วยนะระยะการโจมตีก็จะกว้างขึ้นด้วยนะครับผมนะอยู่นานประมาณ6วินะครับผมนะนี่ เนี่ยครับผมเนี่ย เฮ้ยเฮียมันไม่ได้6วิว่ะมันนานจนกว่า stack เราจะหายเลย อันนี้เนี่ยเห็นปะ stack พอ stack เราเริ่มหายตัวเราก็เริ่มเล็กลงนะครับผมนะสังเกตดู เนี่ย เฮียดูระยะการโจมตีนะแบบโคตรไกลอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูเสานี้นะ เนี่ยพอ ไอ้เฮียเอ้ยมันคือระยะมันหาย <laughs> โอเคอะคือแบบระยะการโจมตีมันจะกว้างขึ้นนั่นแหละนะครับผมเนี่ยดูดิ ผมจะเช็คระยะโจมตีตลอดยังไงวะอันนี้อย่างงี้อ่ะ เดี๋ยวดูตอน stack หายนะผมว่ามันเห็นปะ stack หายปุ๊บก็ระยะก็จะลดลงประมาณนั้นนะครับผมนะนี่ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการปิดเทนก่อนเที่ย เนี่ยป่ะระยะลดลงนะครับนะฮะ แล้วก็หายไป stack หนึ่งระยะก็จะลดลงนะครับนะนี่เห็นปะคือยิ่ง stack เยอะจะยิ่งตีแรงแล้วก็จะยิ่งตีไกลขึ้นนะครับนะประมาณนั้น เนี่ยปะ stack <laughs> ก็เริ่มตีสั้นลงนะตีน้อยลง ตีได้สั้นลงนั่นแหละ <laughs> เนี่ยอย่างที่เห็น จนกว่า stack จะหมดเนี่ยเห็นปะ ก็จะกลับสู่ร่างปกตินะครับผมนะก็คือเป็นร่าง berserk นั่นเองนะครับผมนะนี้ ก็คือแต่ละ stack มี damage ด้วยนะก็ประมาณ15ถึง20เอ้ยถึง30ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมนะนี้ แต่ละ stack นะเพิ่มพลังโจมตีเดี๋ยวผมจะให้ดู ตอนนี้พลังโจมตีผม อันไหนคือพลังโจมตีวะเฮียอันแรกว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับผมนะนี้โอเคเดี๋ยวผมจะทำการเก็บ stack มาเพื่อน เอาไม่ทัน กด skill 2ก็ได้นะครับผมนะคือกด skill 2ก็ได้ ulti ก็ได้นะครับผมนะ ulti ก็คือได้1 stack แน่ๆเลยนะ โอเคอุ้ยเจ๊ดิ เห็นปะพลังโจมตีขึ้นนะครับนะจาก800ขึ้นเป็น900นะครับผมนะอย่างที่เห็นเลยนะครับผมนะก็คือถ้าเก็บ stack เยอะก็ยิ่งแรงขึ้นนั่นเองนะผมไม่แน่ใจว่า passive อันเก่ามันยังอยู่หรือเปล่าผมจะลองฆ่านะ โอ้เนี่ย passive เก่ายังอยู่นะครับผมนะฮะเฮ้ยทำไมขึ้นไป6 stack เลยอ่ะ อ๋อมันเปลี่ยน stack อันนี้เป็นอ้าว ผมเพิ่งเห็นว่ามันเก็บ stack อย่างนี้เนี่ย อ้าว อ้าว <laughs> อ้าวเลยกูผมรู้สึกว่า แบบเก่ามันจะดีกว่านะ <laughs> คิดเหมือนผมว่าผมรู้สึกแบบเก่ามันจะดีกว่านะ เพราะแบบเก่าถ้าเรายิ่งฆ่านะครับมันก็จะยิ่งแบบโหดขึ้นได้ถึง20 stack แต่ว่าอันนี้คือเราต้องเก็บ stack ก่อนเข้า fight เรื่อยๆหรือว่าตอนเข้า fight ได้นะครับผมนะก็คือมันก็ดีแหละนะครับนะคือแบบร่างตัวใหญ่นะครับผมเหมือนมันจะถึกขึ้นด้วยป่ะนะครับผมเดี๋ยวให้ดูเลือดแป๊บนึงดูดิพลังโจมตีผมขึ้นพันแล้วเก็บ5 stack พลังโจมตีขึ้นพันขึ้นมา100อ่ะเอาง่ายๆนะประมาณนั้นป่ะเดี๋ยวลองดู คือดูเดี๋ยวมันจะหายเท่าไหร่นี่มี1,200นะ แน่ป่ะหายไป30นะครับผมนะก็คือแบบ stack ละ30เลยป่ะ เนี่ยฮะ ถ้าเหลือประมาณ910เห็นป่ะประมาณ 30 นะครับผมนะคือพลังโจมตีขึ้นประมาณ30เลยนะครับผมนะประมาณนั้นนะครับผมเนาะ ประมาณ 20-30ประมาณนี้นะครับผมนะไปคำนวณเองนะขี้เกียจนะครับผมนะ ก็เอ้ยผมแอบว่ารู้สึกผมแอบรู้สึกว่าแบบเก่ามันจะดีกว่านะเพราะว่าไอ้แบบเก่าเนี่ยไอ้ stack เนี่ยคือมันจะอยู่ถาวรเลยเว้ยนะครับถ้าเราช่วยหรือ assist เนี่ยนะครับผมนะคือ stack เก่ามันจะ เอ๊ะช่วยหรือฆ่าเนี่ย stack เก่าจะอยู่แบบถาวรเลยคือแบบไม่จำเป็นต้องแบบว่าเก็บ stack ก่อนเข้า fight หรืออะไรอย่างงี้นะครับคือแบบ damage มันแบบขึ้นถาวรเลยอะ get ปะแต่นี่คือแบบเราต้องมาโดน CC ก่อนมาอะไรก่อนนะครับผมนะก็ถึงจะได้ damage มา แต่ว่าข้อดีของมันนะครับก็คือแบบว่า ตีไกลขึ้นนะครับเหมือนเลือดจะเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะลองดูนะเลือดเราอยู่ตรงไหน 9,000 นี่บ้านนะ 9,300 นะฮะเดี๋ยวลองดูว่า stack ลดอ๋อไม่เพิ่มหรอไม่เพิ่มเลือดหรอ เหมือนจะไม่เพิ่มเลือดทุกคน ไม่เพิ่มเลือดถ้าเพิ่มเลือดเนี่ยผมมองว่ายังโอเคนะ ไม่เพิ่มว่ะหรือเพิ่มเกาะไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ <laughs> ผมมองว่าแบบเก่าน่าจะดีกว่าว่ะทุกคนใครคิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะว่าแบบชอบแบบนี้หรือว่าชอบแบบเก่านะแต่ความรู้สึกผมชอบแบบเก่ามากกว่านะเพราะว่า มันอันเนี้ย มันแรงกว่าเอาง่ายๆคืออันเก่ามันแรงกว่านะครับผมนะผมรู้สึกนะ คือแบบอันเก่ามันเก็บได้ถึง20 stack เลยนี่เก็บได้แค่6เองทุกคน เดี๋ยวผมจะลองนี่อันนี้ดูนะผมเอาของแบบไม่มีจับเกาะนี่หว่า <coughs> โอเคอะสับเทน ดูนะ สับเทนไม่เชื่อเลย มัน ไม่มีรูด้วยนะโอ้โหไม่เข้าเลย <laughs> เนี่ยก็มีดีแค่ร่างใหญ่นะครับนะตัวใหญ่ขึ้นประมาณนั้นนะฮะตายปุ๊บ stack ก็หายด้วยดูดิ สามารถเก็บใหม่ ไม่ดีว่ะผมว่านะ <laughs> ไม่ดีโอเคนะสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องลาไปก่อนกันละกันนะครับนะใครคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับซานิสปรับใหม่นะครับนะหรือว่า buff เรียกว่า buff ได้ป่ะเนี่ยหรือว่า เขาเรียกว่าอะไร หรือว่าปรับสมดุลนะครับผมนะอันนี้ แต่ผมรู้สึกว่าแบบเก่าดีกว่านะครับผมนะแต่ว่าร่างตัวใหญ่มันก็ดีนะแบบตีไกลด้วยนะครับผมนะเพิ่มพลังโจมตีมันก็งั้นๆนะครับแต่มันน่าจะดีตรงที่ตีไกลและน่าจะวิ่งไวด้วยปะ ลองดิ น่าจะแบบเอาไว้ไล่ตามได้ง่ายอยู่ เหมือนจะวิ่งไวขึ้นด้วยนะฮะ ไม่เกี่ยวนี่หว่านี่ผมอยู่ในน้ำมันเลยเนี่ยอ๋อผมอยู่ในน้ำน่าเป็นพลังแฝง อ่ะเดี๋ยวดูฮะเนี่ยมีดีแค่ร่างใหญ่มีดีแค่ตัวใหญ่อะไอ้เหี้ย เนี่ยโอเคฮะบายผมแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบาย